เส้นผมเนี่ยมันสามารถเอาไปใช้ไขคดีได้
จะบอกว่าเป็นส่วนประกอบหลักที่สำคัญที่ทำให้จับตัวคนร้ายได้ด้วยครับ
มาดูกันว่าเส้นผมหนึ่งเส้นเนี่ยมันประกอบไปด้วยอะไรบ้างเส้นผม
เอาองค์ประกอบหลักนะครับ ข้างนอกเราเรียกว่าเกล็ดผม ซึ่งของมนุษย์เนี่ยมันก็จะเรียงตัวกันค่อนข้างแน่น ซูมเข้าไปนะ มันเหมือนเกล็ดงูอะเราเรียกว่า cuticle ชั้นต่อมาก็คือชั้นข้างในผ่าครึ่ง
อ่ะข้างในเป็น
เนื้อผมหรือ cortex ซึ่งเนื้อผมเนี่ยมันก็จะเป็นส่วนประกอบที่มีความสำคัญมากที่สุด มันก็จะทำให้มีความแข็งแรงยืดหยุ่นได้ขึ้นอยู่กับกรรมพันธุ์
อืม
ซึ่งมีส่วนแกนกลางอีก ซึ่งไม่ใช่ทุกคนจะมีอยู่ที่กรรมพันธุ์
อ้าว
ชั้นที่ สาม เรียกว่า medulla จะอธิบายก่อน ปกติแล้วเส้นผมเวลาเราตรวจ ดี เอ็น เอ เนี่ยจำเป็นจะต้องมีรากปุ่มผม
อืม
ที่ติดอยู่ที่โคนผมมาด้วย เราถึงจะตรวจ ดี เอ็น เอ ได้ ถ้าผมที่ตัดมาปลายผมอะไรเงี้ยตรวจไม่ได้ เจอหนึ่งเส้นตรวจ ดี เอ็น เอ ไม่ได้นะครับ ต้องห้าเส้นขึ้นไป
ห้าเส้นขึ้นไปด้วย
ปริมาณตัวอย่างที่เอาไปตรวจมันจะได้มากพอ
อ๋อ
มันต้องมีเซลล์รากผมติดออกมาด้วยถึงจะตรวจได้ต้องมีเนื้อเยื่อ
อ่ะที่เขาบอกตรวจ ดี เอ็น เอ อ่ะไม่ได้ตรวจตรงนี้นะตรวจตรงนี้แต่ว่ามีมากกว่านั้นคือผมเราไม่ใช่แค่หาแค่
ไม่ตรวจตรงนี้ใช่
ดี เอ็น เอ ผมเราสามารถเห็นถึงว่าเรากินอะไรเข้าไป
อ่าใช่
และตรวจสารเสพติด
ถูกต้องด้วยความที่เส้นผมเนี่ยมันงอกเฉลี่ยนะเดือนละประมาณเซนสองเซนสามเซน ไม่ขอลงตัวเลขที่เป๊ะ ดังนั้นเวลาคุณเสพยาหรือใช้สารเสพติดหรือสารอะไรก็แล้วแต่หรือกินยานะครับ มันก็จะไปอยู่ในเส้นผมนั่นแหละ ซึ่งสมมติว่าผมมันยาวออกไปจะทำให้รู้ว่าเดือนที่แล้วอ่ะประมาณตรงเนี้ยคุณใช้ยาเสพติดอะไร
อืม ไม่หายตามกาลเวลาด้วยนะครับตรวจได้มากสุดถึงสิบสองเดือน
สำหรับคนที่ใช้ยาเสพติดคุณอย่าคิดว่าการแบบไม่ให้ตรวจร่างกายไม่ให้ตรวจเลือดไม่ให้ตรวจอะไรเนี่ยยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะรอด
อืม
ผมไม่รอด